สวัสดีค่ะสาวๆ พี่ใบชานะคะ วันนี้ไม่ได้มามือเปล่าแน่นอนค่ะ เอาของดีๆมาแนะนำเคล็ดลับดีๆอีกแล้ว มี inbox มาถามเยอะมาก ตั้งแต่ลงรูปไป รูปที่พี่โชว์ว่าพี่มีตู้เสื้อผ้าอะไรบ้างใช่ไหมคะ สาวๆอยากรู้กันเยอะมากเลยว่า ถุงเนี่ยค่ะ ถุงที่พี่ใส่ชุดเนี่ย ซื้อมาจากไหน แล้วก็พี่เก็บชุดยังไง พี่เก็บชุดใส่ถุงแบบนี้ค่ะ แล้วก็ถุงนี้หาซื้อได้ที่ไหน ซื้อที่ตลาดนะคะ บอกแม่ค้าว่าซื้อถุงใส่ข้าวสารนะคะ ประมาณ ถังหนึ่งหรือ2ถังนะคะ จะได้ถุงใหญ่ประมาณนี้ เราก็นำชุดของเราเนี่ยค่ะ ความยาวมันจะเลยพอดี ให้ดูความยาวถุงอะค่ะ จะพอดีกับชุดเลยเห็นไหมคะ ก็จะเก็บชุดได้ แล้วก็เราพี่ก็จะมาตัดด้านบนเนี่ยค่ะ แล้วก็ไม้แขวนเสื้อเสียบเข้ามา แล้วก็เก็บชุดไว้ สำหรับบางคนที่ตู้เสื้อผ้าไม่พอ แล้วก็ ชุดเยอะ แล้วก็ไม่มีที่ที่จะซื้อตู้เสื้อผ้าใหม่ได้แล้ว ก็ซื้อเป็นราวมา แล้วก็มันจะไม่มีที่ปิดใช่ไหมคะ เราก็มาใส่ถุงนี้แขวนให้เพื่อป้องกันฝุ่น สังเกตก็คือต่อให้ห้องเราเนี่ยปิดกระจกหรืออะไรหมด แล้วก็ทำความสะอาดทุกวันก็ยังมีฝุ่นใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นถ้าเราทิ้งเสื้อผ้าไว้อะให้เขาโดนฝุ่นโดยที่ไม่มีอะไรมาปิดเนี่ย มันก็จะทำให้เสื้อผ้าเราเก่าเร็ว อย่างน้องพวกนี้ก็เป็นน้องที่เรารักเนาะ เราก็ต้องดูแลเขาพอสมควร ทีนี้ถามว่าถ้าเกิดว่าเป็นซื้อแบบถุงสูทที่ใส่เสื้อเนี่ย มันก็จะเยอะมาก แล้วก็ราคามันก็น่าจะสูงมาก เพราะว่าแต่ละคนสาวๆพี่เชื่อมั่นว่าแต่ละคนซื้อเสื้อผ้ากันในปริมาณที่เยอะมาก ค่ะ ก็ยังไงลองไปหาดูนะคะ ตัวนี้นะคะ ไปที่ตลาดนะคะ อย่าลืม แล้วก็บอกแม่ค้าว่าขอซื้อถุงใส่ข้าวสารประมาณ1ถังนะคะ ค่ะ แล้วพบกันใหม่นะคะ บ๊ายบาย พี่แน่ใจว่าประมาณ จะประมาณ 50 บาทมั้งคะ แต่ว่าได้เยอะมาก เป็นปึกๆ ถ้าพี่จำราคาไม่ผิดนะคะ แต่พี่ไม่รู้ราคาแน่นอน แต่ว่าคิดว่าถุงพวกนี้ราคาไม่แพง วันนี้ก็ ชุดนี้ค่ะ ชุดน่ารักไหม น่ารักเสมอเนาะ สำหรับ Morning เนี่ยค่ะ มีโบ แล้วก็เป็นตัวนี้ วันนั้นพี่ใส่รีวิวไป แอบเห็นมีสาวๆไปขอรีเมคกันเต็มเลย มีข่าวดีมาบอก ก็คือน้องเช้าทำมาใหม่ แต่อาจจะไม่ได้สีนี้นะคะ อาจจะเป็นสีชมพู แต่ว่า อาจจะผิดสำหรับพี่ เพราะว่าพี่ก็ต้องเอาสีชมพูมาอีกแล้ว <laughs> ค่ะ แล้วยังไงเราพบกันใหม่นะคะ แล้วพี่จะเอาเคล็ดลับดีๆมา บอกให้เรื่อยๆ บ๊ายบายนะคะ